สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeeonGame ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นต่อกับจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะใช้สัก2คลิปก็น่าจะจบแล้วนะครับ เมื่อกี้ลิฟต์ไม่มีพลังงานนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นกล่องเอาไว้ลงไปด้านล่างนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะผลักลงไปเลยนะครับ ด้านนั้นมีสมุนไพรนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ กระสุนแก๊สพิษไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าด้านนอกเขาเริ่มสังสรรค์กันแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 30 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บปืนไฟฟ้าด้วยนะครับ โทษทีนะครับ เผื่อกดออก ตอนนี้ก็จะเอาไปแค่นี้นะครับ ไม่รู้ว่าด้านหน้าต่อไปจะเจออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวต้องผลักออกมาอีกนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะช้าหน่อยนะครับทุกคน ด้านนั้นเหมือนมีอะไรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราผลักตรงนี้ให้เสร็จกันนะครับ ด้านบนมีอะไรเอ่ย มันล็อกนะครับ เป็นห้องพลังงานนะครับ Power Room น่าจะต้องหากุญแจมานะครับ นี่เป็นเอกสารนะครับ แล้วก็เจอกระสุนแก้เน็ตไฟนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้จบเลยนะครับทุกคน ก็จะได้เป็นการจบ Residentevil2 นะครับ แล้วเราก็จะไปเริ่มต้น Residentevil1 นะครับ โอ้ สะพาย ลืมครับ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวเรา น่าจะต้องลงไปด้านล่างนะครับ ผมไปอ่าน บทสรุปเนื้อเรื่องนะครับใน Residentevil2 นะครับ ในพันทิปนะครับ มันมีจุดห้องหนึ่งครับทุกคนที่ผมพลาดอย่างแรงเลยครับ ทั้ง Leon ทั้งแคร์นะครับ มันเป็นห้องเก็บอาวุธครับ ก่อนที่เราจะลงไป ใต้สถานีตำรวจนะครับ หรือทางใต้ดินนะครับ มันจะมีห้อง เดี๋ยวกำจัด เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ มันจะเป็นห้องเก็บอาวุธครับทุกคน ซึ่งผมพลาดอย่างแรงเลยนะครับ แล้วทำให้ไม่ได้ปืนกลมานะครับ เป็นปืนกลมือนะครับ มันชื่อปืน DOT นะครับ ดอทจุดสามแปด สักอย่างเนี่ยแหละครับ ก็เป็นการพลาดอย่างแรงเลยนะครับ ซึ่งทุกคนก็ถ้ายังไงเดี๋ยวลองไปหาดูตามเนื้อเรื่องนะครับ ตามบทสรุปดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่สามารถ เล่นย้อนไปได้แล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นก็เลยอยากเล่นสดๆเลย ก็บางทีก็ลืมอะไรไปหลายอย่างเหมือนกันครับ เพราะว่าตัวเกมมันก็หลายปีแล้ว บางทีบางคลิปบางเสียงอาจมีเสียงแทรกหรือว่าอะไรผิดพลาดไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวตอนนี้เราไปต่อกันเลยครับ ผมไม่รู้ว่าลิฟต์ตัวนี้มันจะพาผมไปไหนนะครับ เดี๋ยวต้องลองลงไปดูนะครับ ไม่ยอมตายนะครับ อือหือ นี่นะครับ แค่บาดเจ็บเลยครับ กระสุนไฟทำ damage ไม่ค่อยได้มากนะครับ ถ้าเป็น damage ไอ้นี่นะครับ ตรงนี้เป็นรถไฟ เดี๋ยวผมขออนุญาตสำรวจหน่อยนะครับ น่าจะเป็นรถไฟที่ลีออนลงมานะครับ และเชอรี่ก็น่าจะติดลงมาด้วยนะครับ แต่ว่าลีออนน่าจะไม่เห็นเชอรี่นะครับ
Sherry? Where is she?
เชอรี่เธออยู่ไหน ตรงนี้มีอะไรให้สำรวจให้เก็บไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ มีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ ถือว่าได้ฟังเพลงไปด้วยแล้วกันครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปด้านในกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเดี๋ยวเราจะมาที่ ห้องเซฟนี่ก่อนนะครับ ได้กระสุนแกรเนตไฟมาเพิ่มนะครับ อาจจะมีเสียงพูดเสียงอะไรบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นวันที่ 30 12 ธันวาพอดีนะครับ ก็เหลืออีก1วันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเข้าปีใหม่ปี 2023 มาแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเก็บกระสุนปืนไว้ แล้วก็จะเอาปืนลูกดอกไปนะครับ จะได้ไว้กำจัดซอมบี้นะครับ ห้องล็อกนะครับ มีพยาบาลอยู่1ขวดครับ <coughs> เดี๋ยวตรงนี้ผมจะรีบเล่นรีบดำเนินเนื้อเรื่องเลยนะครับ อาจจะมีบางห้องที่ไม่ได้เข้านะครับ ก็เดี๋ยวต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าผมจำได้ว่าห้องที่เหลือมันจะเป็นแค่มีพวกกระสุนนะครับ แล้วก็มีพวก monster นะครับ ที่มันทำ damage ได้เยอะอย่างพวก hunter นะครับ ก็จะทำให้ผมจะเสียพยาบาลนะครับ อาจจะไม่ได้เข้าห้องบางห้องนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีบดำเนินเนื้อเรื่องไปเลยครับ ประตูนี้เปิดได้เลยไหมเอ่ย ได้เลยนะครับ อือหือ น่าจะตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปห้องนู้นก่อนนะครับ อันนี้ผมจำรหัสได้นะครับ เดี๋ยวเรารีบแก้พิษนะครับ แคร์ก็ ติดเลือดเหลืองแล้วนะครับ มีอะไรไหมเอ่ย ได้กระสุนลูกดอกมาเพิ่มนะครับ 2นัดนะครับในการฆ่าพวกเจ้าตัวดอกไม้นี่ ก็เดี๋ยวผมจะกินอันนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับหูฟังแป๊บนึงนะครับ เอาละครับ ก็หูฟังผมก็มามีปัญหานิดนึงนะครับ ถ้าขยับไม่ดีมันก็จะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกก๊อกแก๊กครับ เหมือนเสียงไฟฟ้าช็อตนะครับ ฮันเตอร์ครับ อือหือ ตายยากมากครับทุกคน กระสุนแกรเนตเรามีน้อยด้วยนะครับ กระสุนแกรเนตธรรมดานะครับ ผมจำได้ว่าด้านนู้นมันจะมีสมุนไพรสีแดงอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะ เก็บไว้ จะเก็บสมุนไพรสีเขียวผสมสีแดงนะครับ หวังว่าตรงนี้คงไม่เจออะไรนะ สมุนไพรมีอยู่3ขวดนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้สู้กับ บอสนะครับ ตรงนี้ก็มีสมุนไพรอีก1อันนะครับ เท่านี้น่าจะพอนะครับ สมุนไพรสีแดง เจอแล้วครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรากินเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อือหือ ต้องรีบฆ่านะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลงทะเบียนลายนิ้วมือกันเลยครับ G G U E S T กัสนะครับ ลงทะเบียนลายนิ้วมือ โอเค ตรงนี้น่าจะมีซอมบี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด พอลีออนเข้ามาก็เจอนะครับ ได้กุญแจ P นี่คือย่อมาจาก power นะครับ power room ตรงนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็ห้องนี้เราไม่กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปเลย
Annette!
Where's Sherry?
เชอรี่อยู่ไหน
But I asked her, and she's never even heard of the G-Virus before.
Which room? Tell me.
เหมือนแค่พยายามจะถามแม่เชอรี่นะครับว่าจีไวรัสคืออะไร
Sherry!
แต่เชอรี่เหมือนไม่รู้นะครับ แต่แม่เชอรี่ก็บอกว่า
No!
พอแล้ว ประมาณว่าพอแล้ว เชอรี่อยู่ห้องไหน
Annette!
บอกฉันมา
The sample's inside the pendant Sherry's wearing.
อ้าว แย่แล้วครับ ตัวอย่างจีไวรัสอยู่ในสร้อยของเชอรี่นะครับ สร้อยสีทองนะครับ ทำให้ มิสเตอร์เอ็กซ์นะครับ พยายามจะไปชิงจีไวรัสจากสร้อยของเชอรี่นะครับ ตอนนี้เชอรี่ได้รับอันตรายแล้วครับ โอ้โห แต่ hunter ตัวนี้ ฆ่ายากนะครับ พาเราเสีย damage ด้วย เอ้ย พาเราเสียเลือดด้วยนะครับ มีอาวุธจำกัดมันก็จะยากหน่อยครับทุกคน ยิ่งถ้าเจอ3ตัว4ตัวด้วยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครับ แต่เราจะขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ ตรงนี้ห้องอะไรเอ่ย เป็นห้องที่เรามาแล้วนะครับ ห้องนี้จะมี hunter นะครับ ผมจำได้ ผมจะไม่เข้าไปนะครับ เพราะว่ากระสุนไม่พอ เพราะว่าเข้าไปแล้วถ้ามีกระสุนแกรนิตแค่อย่างสองอย่างก็ไม่คุ้มกับที่จะต้องเสียเลือดครับ ห้องนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตสำรวจห้องนี้ก่อนนะครับ เจอตัวอะไรเอ่ย เหมือนได้ยินตัวอะไรนะครับ อือหือ เอ้า ไม่ยอมตายด้วยครับ เชอรี่ติดพิษแล้วนะครับ เฮ้ย ขออภัยครับ แค่ติดพิษแล้ว อ๋อ ไม่ติดนะครับ ถือว่าโล่งไปครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าตรงนี้มีอะไรเอ่ย อันนี้เป็นเครื่องทำวัคซีนนะครับ มีกระสุนแกรนิตครับ 6 นัด เดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาต save ไว้นะครับ เพราะว่าด้านในมี hunter แน่นอน เพราะว่าผมจำได้ตอนลีออนมานะครับ ส่วนมากตัวเกมมันจะทำคล้ายๆแบบว่าเหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนภาค3นะครับ ที่จะสุ่มมี monster อะไรมา แย่แล้วครับ 2-3 ตัวผมสู้ไม่ได้นะครับ กระสุนหมดครับ เลือดแดงแล้วครับ ไม่ทันครับทุกคน เดี๋ยวโหลดใหม่เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยว เราจะต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องกลับไปเอาพยาบาลก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ถ้ามีปืนอะไรก็ต้องเอามาใช้หมดครับ เพราะว่า hunter ในห้องนั้นมีอยู่3ตัวนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้พยาบาลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากระสุนปืนพกไปอีกนะครับ เอาละครับ แค่นี้น่าจะพอนะครับ เพราะว่าผมก็เองก็อยากรู้นะครับว่าในห้องมีอะไร การสู้กับ hunter นี่ ค่อนข้างจะยากกว่าภาค3นะครับ ภาค3นี่มี ปืนกลอะไรก็กด hunter ได้หมดครับ แต่ว่าภาคนี้ค่อนข้างจะฆ่ายากนะครับ เหลือกระสุนไฟอีกกระสุนหนึ่งนะครับ ตาย ตายครับ ค่อยยังชั่วครับ ห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องทดลองอะไรสักอย่างนะครับ ทุกคนครับ เราได้ปืน นี่ครับที่ผมลืมเก็บมานะครับ แต่ว่าเรามาได้ตรงนี้นะครับ His abdomen has been ripped apart เหมือนกับว่าเป็นมนุษย์ทดลองนะครับ ถือว่าคุ้มค่าครับในการเข้ามาห้องนี้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวตรงนี้ได้แล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาต ตัดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงไว้2คลิปเลย ก็เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ